สวัสดีครับ วันนี้นะฮะผมจะมาทำรายการอ้าว โอเควันนี้เราจะมาทำรายการกันนะครับแล้วตอนนี้ทำไมมันเลื่อนได้วะเนี่ย อ้าวมึงทำอะไรเนี่ย
แบ่
มึงเล่นเหรอเล่นเหรอฮะ โอเคครับวันนี้เราจะมาทำรายการนะฮะ ของสิ่งของนวัตกรรมใหม่นะครับของโลกเอ้านี่มึงก็เล่นเอา
ว้าว
นวัตกรรมเฮ้ยมึงออกจากกล้องไปดิไอสัตว์เอ้ย ดีมาก นวัตกรรมใหม่นะครับก็คือนี่ครับอ่ะ เฮ้ยมึงอย่าฆ่าคนทำนวัตกรรมนี่ดิกูยิงมั่วแม่งเลยเนี่ย มึงอะไรเนี่ย
โอเคกูแกวะ
ไหนมึงอยู่ไหนมึงอย่านะกูยิงจริงๆนะ
โอเคเชิญเชิญเชิญ
ยิงเลยนะ
เชิญเชิญเชิญ
โอเค คุณผู้ทดลองคุณอยู่ไหนวะเนี่ยโอเคนี่ครับ เข้ามาในกล้องหน่อยฮะใกล้ๆหน่อยครับ
อ่ะเดี๋ยวนะครับ รอแป๊บรอแป๊บ
คุณทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
โอเค
คุณจะไปต่อยใครวะ
เย็บเย็บเย็บ เย็บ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  <laughs> โอเค
ต่อยกล้องวะอุ้ยอ้าว reload
ใครจะตายก่อน
นวัตกรรมใหม่ของการสร้างนะครับก็คือเจออะไรครับ นี่ครับผมเก้าอี้มหัศจรรย์ นี่คุณลง ขอตั้งแป๊บ
ผมเสกให้ไหมครับ
มึง เอ้ยเดี๋ยวนี่คุณต้องเอาตัวนี้อันนั้นมันของปลอม อันนี้ของผมเนี่ยถูกลิขสิทธิ์เนี่ย
ของปลอมด้วยนะ แล้วของที่มึงถืออยู่ของกู อ๋ออ๋อ
อันนี้ถูกลิขสิทธิ์ นั่งแบบนี้
อ่ะล็อกด้วยล็อกด้วยล็อกด้วย
โอเค นี่ครับ เก้าอี้ฮะคุณลองนั่งดูครับ
หมด ผมไม่ล้มตายเหรอแบบนี้ครับ
ไม่ล้มได้ครับมันเป็นเก้าอี้ที่อนามัยนะ อเนกประสงค์มากเลยนะครับ
อันนี้เอกประสงค์นะครับทำไมคุณยังพูดไม่ถูกเลยครับ
ผมอนามัยกับอเนกประสงค์มันมารวมกันนะครับ โอเคคุณลองนั่งเลยครับคุณผู้ทดลอง แล้วมึงย่องอะไรกับกล้องกูนักหนาเนี่ย
โอเคนั่ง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 
นั่งโอเคดีมากครับ คุณดูได้ดีๆนะครับว่าจะเกิดอะไรกับเขาบ้างถ้าเกิดผมยิงอะไรเนี่ย ดูครับเขาไม่รู้สึกอะไรเลยครับเป็นเก้าอี้ที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับนี่ครับลองปืนอันนี้ฮะ เป็นการทดลองขั้นเทพไปเลย โทษกดผิด โอเคครับเมื่อกี้ผิดพลาด ทางเทคนิคเล็กน้อยนะฮะขอเชิญนักมวยครับคุณนักมวยเข้ามาในกล้องด่วนเลยฮะ
อ่า
มึงเข้ามาดิวะชักช้า
อ่ะ มึงใจเย็นๆกูไม่ทดลองแล้วนะ
เอาเชิญนั่งครับโทษนั่งเลยฮะ
โอเค
นี่ครับเป็นเก้าอี้ที่สุดแสนจะโคตรเทพเลยครับ รู้สึกอะไรไหมครับ
ไม่ครับ ไม่ครับ
โอเคครับเราจะลองปืนใหม่กันนะฮะ
ไม่ครับ
อุ้ย
มันทำอะไรของมันวะ
วีดโอเคกูเกิดใหม่ละ อ้าวสวัสดีท่านผู้ชมโอเค อ้าวสวัสดีครับคุณรู้สึกอะไรบ้างครับเมื่อกี้นะ
ก็รู้สึกเหมือนมดกัดอะครับ
แล้วถ้าเกิดเป็นคุณเนี่ยคุณจะซื้อเก้าอี้นี้ใหม่หรือเปล่าครับเนี่ย
ผมอยากแบบอยากทดลองอีกทีอะครับ
อีกทีครับ
ครับ
ได้เลยครับงั้นคุณลองอีกทีเลยนะเตรียมตัวให้ดีนะ รู้สึกอะไรไหมครับเนี่ย
ไม่รู้สึกครับผมขอแบบหนักๆเลยแบบ RPG สี่รูเลยเงี้ย
หนักๆเลยฮะผมขอตัวไปเลย อะ
มันทำอะไรของมันวะ
โอเคลองอีกรอบนะครับ อะ อีกรอบอ่ะ
มันทำอะไรเขา ทำไมมันตายวะคุณรู้หรือเปล่า
ปริ้งโอเคกูเกิดใหม่ละ เอาสวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ โอเคครับเก้าอี้ตัวนี้ก็เป็นการพิสูจน์ไปแล้วนะครับว่าอ้าวมึงอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคครับ
นี่
เก้าอี้ตัวนี้ก็เป็นการพิสูจน์กันไปแล้วนะครับว่า ใช้ได้ดีทีเดียวเลยใช่ไหมครับคุณจะซื้อหรือเปล่าครับเนี่ย
ยังครับผมอยากลองอีกทีอะครับ
งั้นคุณมาลองเก้าอี้ใหม่บ้างครับเป็นเก้าอี้รุ่นไซส์มินินะครับผมนะ
ไซมินิเลยเหรอโอ้แบบนี้มัน
นี่ครับ คุณมาลองเลยฮะ
เหมาะกับการทำงานดีนี่เนาะ
ใช่ฮะนี่ครับเชิญนั่งเลยครับ
อืม
หันหน้าเข้ามาหากล้องนี่
อันหน้ามาหากล่อง
เย้ โอเคขอโทษครับ เราก็มาต่อกันเลยนะครับผมเก้าอี้นี้ก็จะเป็นเก้าอี้ที่ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับผมเราจะลองยิงกันดูนะครับ โอเคยิงด้วย RPG ลำนี้กันเลยฮะ ขอออกห่างแป๊บ กูถอยหลังยากจังเลยโอเคครับ ถอยหลังตอนละโอเค
อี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 
จะ ลองยิงกันเลยนะ3 2 1
อี อี
อ่ะอ้าวกระสุนหมดโทษ
อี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  มันทำอะไรของมันวะคุณผู้ชมว่าไหมครับ
โอเคเราจะลองอีกทีนะครับ3 2 1เริ่มเลย3 2 1เริ่มเลย อ้าว
โอ้คุณภาพเก้าอี้มึงนี่เยี่ยมจริงๆเลยคุณผู้ชมว่าไหมครับอี
คุณเห็นเหมือนอย่างที่ผมเห็นหรือเปล่าครับเนี่ย คุณรู้สึกยังไงบ้างครับเนี่ย
รู้สึกว่ามันไม่น่าจะตายได้เลยนะเก้าอี้นี้
จริงเลยครับ คุณไม่รู้สึกจริงๆเลยครับเนี่ย
ไม่เลยอะนะ
คนพันอื่นโอ้พระ